สวัสดีครับผมก็สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ปีใหม่นี้ครับขอให้ทุกท่านนะครับ ที่ ได้ติดตามคลิปติดตามรับชมครับ แฟนคลับช่องนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คิดสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนาครับ แล้วก็หน้าที่การงานก็ เจริญรุ่งเรืองทุกท่านครับ ครับ ก็มาเริ่มต้นครับ ปีใหม่กันครับ เนี่ย เราก็ ไปจัดมาครับ ข่ายใหม่ครับ สามผืนครับนะ ก็มีเก้าเซนครับ ข่ายเก้าเซนครับนี่ก็สิบเซน แล้วก็สามเซนครึ่งครับ เนี่ย สามเซนครึ่ง ก็ลึกสี่สิบตาครับยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรขนาด N ครับสิบเอ็ดก็เบอร์สิบเอ็ดนะ นะครับก็ใยบัวครับ ก็เปลี่ยนจากไซส์ครับเนี่ยนี่ก็ สิบเซนครับ เราใช้ N เบอร์สิบ อืม สิบห้า พอดีลอง ใช้เบอร์ยี่สิบตอนนี้ก็ที่ลงลงอยู่นะครับข่ายเก่าลงเบอร์ยี่สิบ ปลา ปลาไม่ค่อยติดครับพอดีเมื่อเช้าครับได้โอกาส พอดีลุงแกลงเบอร์ข่ายเบอร์สิบห้าไว้ครับ N N สิบห้าไว้ฮะ ปลาติดเยอะครับ แล้วก็ ไปลองไปถอยมาสองผืนครับเก้าเซนกับสิบเซนครับ N สิบห้าครับ N ยี่สิบนี่มันลงลงไม่ค่อยติดเนื้อมันจะแข็งนะครับอันนี้จะนิ่มครับ เส้นมันจะเล็กครับ ติดปลาง่ายครับ ก็ ข่าย นะครับ มาจากขอนแก่นนะครับขอนแก่นแหอวนครับ ก็ ซื้ออยู่ที่อยุธยานะครับบางปะหันเนี่ยฮะ เนี่ยขอนแก่นแหอวนครับ เนี่ย ขอนแก่นแหอวนอันยี่ห้อนี้ก็ไม่เคยใช้ครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ ในตลาดตาถ้วยทองไว้พวกนี้ฮะ อันนี้ก็ น่าจะเป็นครั้งแรกครับที่ใช้ยี่ห้อนี้ฮะ แต่ร้านนี้เขาก็ คนก็แวะ ไปซื้อเยอะครับ ลูกค้าเข้าตลอดครับร้านนี้ครับ อยู่ที่ ปากของช้างครับ เนี่ยปากของช้างครับแต่ข่ายนี่มาจากขอนแก่น ครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปลงข่ายแล้วครับเราต้องมา ทำอะไรบ้างครับก็ทำยังไงครับเพราะว่าถ้าไปลงสภาพนี้เลยนะ ข่ายเนื้อข่ายจะไม่จมนะครับจะลอยครับยิ่งลม อากาศที่ว่ามีลมอย่างเงี้ยฮะเนี่ย จะมีคลื่นแรงๆครับก็ ถ้าข่ายไม่จม ก็ข่ายออกจากม้วนเป็นเกลียวครับเนื้อข่ายจะม้วนเป็นเกลียวเลยครับ ก็ก่อนจะ เอาไปลงครับเราก็ต้อง เตรียมข่ายไว้ก่อนครับ นี่ครับ เราก็ต้องเตรียมข่ายก่อนครับเตรียมยังไงครับเนี่ย ให้ดูเนื้อข่ายครับข่ายใหม่ฮะ เอ็นนิ่มเอ็นนิ่มครับเส้นมันเล็กครับ แล้วก็ แกะพวกนี้เรียบร้อยกันครับ เดี๋ยวเย็นเราไปเจอกันครับไปลงไปลงข่ายครับไปลงครับ อันนี้เราก็เตรียมข่ายก่อน เตรียมยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมครับ ขอแกะพวกนี้ให้หมดก่อนครับ ไปกันครับเราทำไงครับ กันข่ายลอย ข่ายไม่จมน้ำครับ นี่ครับ แช่น้ำเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่จมนะครับต้องแช่ไว้ไปลง ไปลงในคลองในหนองนะครับ เนื้อข่ายมันจะไม่ลงน้ำไม่จมน้ำครับเวลาเจอคลื่นลมแรงๆครับมันจะม้วนเนี่ยครับ เป็นเกลียวพื้นเดียวกันเลยครับ นี่แล้วก็ แช่น้ำครับ เย็นๆนะครับบ่ายสามบ่าย สี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเรา ไปลงกันครับ เดี๋ยวเอามาแช่หมดครับที่เหลืออีกสองผืนครับ เดี๋ยวเราแช่ให้หมดกันเลยครับ เนี่ย ก็แช่ทั้งสามผืนแล้วครับ นี่ครับ ไม่อยากจะจมเลยครับ เนี่ย คอยดูครับให้มันจม นี่ฮะ ก็หาอะไรมาช่วยทับกดให้จมน้ำเลยครับ ข่ายจะได้ไม่ลอยครับ เดี๋ยวสี่โมงเย็นครับเราเอาไปลงกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ